ตั้งแต่หนูเล็กๆหนูก็เห็นแต่แม่ค่ะหนูไม่เห็นพ่อ หนูว่าชีวิตหนูก็ลำบากอยู่ค่ะเพราะว่าต้องออกมาจากโรงเรียนแล้วก็มาช่วยยายทำงานเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระยายได้บ้างเพราะยายก็อายุเยอะแล้วหกสิบสามปีแล้วค่ะ
มาสองคนกับหลานเหมารถเข้ามามีมีคนเขาให้ค่าโรงแรม
ลาสายลมวอยยืนค่อยอาย ตื่นตีห้า มาทำงานถึงหกโมงบ้างตีสองบ้างตั้งแต่หนูเล็กๆหนูก็เห็นแต่แม่ค่ะหนูไม่เห็นพ่อ
ถ้าให้โอกาสหนูสิเฮ็ดเต็มที่บ่
เฮ็ดเต็มที่ค่ะ หนูจะตั้งใจทำอนาคตของหนูให้สำเร็จค่ะ
โอเคโอเคโอเคไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เฮ็ดเผื่อยายนะทำเผื่อยาย